มาหน้าอุโมงค์ใหม่หน้าอุโมงค์ใหม่มาหน้าอุโมงค์ใหม่ พวกมึงได้แบบเวลาอุ้มอ่ะพวกมึงได้ฉลาดกันบ้างอ่ะกูขอพูดตรงๆเลยนะอุ้มโคตรโง่ เอ็ม เค อุ้มเก่งกว่าแก๊งเรานะกูพูดจริง
ทำไมพูดอย่างเงี้ย
พูดไปละพูดไปละ
ๆไม่มันมันคือเรื่องจริงมึงต้องยอมรับ
มันคือเรื่องจริงมึงต้องยอมรับ
มันมันเล่นเข่ากันเก่งกว่าพวกเราเยอะเลย พวกเราอย่างโง่จะโชว์เท่ไอ้เหี้ย มาหมดยังวะ
มาดิมามามา
นี่เนี่ยมา ใครไม่มาก็เรื่องของมึงว่ะกูบอกลายอุ้มดีๆก็ไม่เอาอ่ะ
อ๋อ
แช่
อ๋อแก
แช่
เฮ้ย
แค่อะไรมึงวะมึงเปิดไฟหน้ารถกันด้วยเปิดไฟหน้ารถกันด้วย
ไอ้เหี้ยอุโมงค์รับทัสมาฮาวไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าบอกใครนะ
รู้กันหมดแล้ว
เหี้ยหลุมกบดานบาริบุริซิตี้
เนี่ยมันไปมันไปขวาก็ได้นะมึงไปเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลองมาดูเองอ่ะ
เออมันมีทางลัดมอไซค์ด้วยนะผมเคยมาอยู่ตรงเนี้ย
ปริปุริเหรอปริปุริ
เมืองเพิ่งลงมึงเคยมามึงเก่ง
เอาผมเคยมาจริง
มึงเก่งไอ้สัตว์รู้ดีนะมึงอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยชวนกันเองดิกูว่าหลงกันว่ะกูยังไม่รู้เลยว่ะนี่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 
นี่นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
หลง
นี่นี่นี่
มึงสำรวจข้างในดิไอ้ละ
เออกูยังไม่สำรวจข้างในเลยว่ะนี่นี่ทางนี้ทางนี้อุ้ย มึงดูดิลายเนี่ยเหี้ย อุ้มยังไงก็
ขับไปขับมาวนกลับมาที่เดิมเอาไอ้เหี้ยทางตัน
ขวาได้พี่ละเลี้ยวขวาได้
นี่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 ไงนี่ไงนี่ไงออกมาออกมา
ทางนี้ได้พี่ละกลับมาก่อน
โอ้ยเหี้ยทางเดิมไอ้สัตว์เอ้ย
พี่ละมานี่พี่ละมานี่ถอยกลับมาที่เดิม
ฮัลโหลเฮ้ยกูเจอประตูเล็กๆเข้ามาเฮ้ย
กูเห็นความวุ่นวายแล้วแบบถ้าเราได้อุ้มอ่ะ เข้าไปอยู่ในนั้น
นี่นี่
กูติดกูติดเอ้า
เดินไปคิมนี่นี่นี่อะไรล่ะ
อยู่ไหนกันล่ะเฮ้ยกลับมารับกู
กลับมาทางนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาวงกดออกไม่ถูกพี่
ไม่
พี่เริ่มมารับพี่
ผมมาสนใจอย่างนานอ่ะ
ไอ้ควายมึนกันชิบหายเลยออกทางเดิม
ทางเนี้ยตัน
มันเป็นเขาวงกด
ไม่มัน
จริง
ทางนี้มันทางตันพี่คีระเออ
ทางตัน
ไม่ไม่เอาตามกูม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 า
เอ้ยชนหน่อย
ทางเดิมไปคิมทางเดิมคิม
ไอ้ลารู้ทางมึงตามไอ้ลา
ไอ้ชนหน่อยดิแลมโบ้
ไอ้เหี้ย
ไอโอมาเป็นอะไรวะ
ไอ้คิมทางนี้คิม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 
ไอ้เหี้ยคนที่ได้อ่ะเมื่อกี้เนี่ย
เปิดไม่ได้ว่ะ
พี่เริ่มมั่ว
มันเปิดไม่ได้
ข้างหลังนู่นเปิดได้
แล้วถ้าเราเอาห้าเอาเอาเอารถเอารถแบบว่ารถ
ไปทางนี้กันพี่พี่ละพี่เลิกตามมา
นี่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 
มันแนะนำลายดีๆให้เนี่ย
เอากูแนะนำลายดีๆให้มึงไม่มาใช่ปะโอเค
ถอยหลังมาไปล่างถอยหลังมา
นี่ตามมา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 
ตามไปร้านอย่างเดียว
ออกได้กันยังวะ
อย่าไปตาม
ไอ้นี่ใครไอ้นี่หลงไอ้นี่หลงไอ้นี่หลง
ไม่ไม่หลงมันออกได้หลงเหี้ยอะไรนี่ข้างหน้านี่
อ๋อนี่ไงทางออกอยู่นี่พี่
พี่มันมีมันมีลายมอไซค์ด้วยนะ
ลายมอไซค์ไอเหนียวว่าลายมอไซค์ของมันอะ
เยส
มึงจะลายมอไซค์อีกนานป่ะมอไอไอไอโอมา
เข้ามามันตันวะเข้ามาตันเอ้ยไม่
หลังบ้านข้างหลังบ้านข้างหลังบ้าน
ไม่ตัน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 ไม่ได้
บอกแล้วมันคือของ
ทางทางออกที่ถูกก็คือมึงจะไปออกหน้าคอกหมูนะมึงต้องหาให้ได้นะใครหาได้เดี๋ยวให้คนละห้าแสน
โอเคโอเคโอเค
พี่กัดรัทัสมาเฮา
ทางตันเหรอ
มันเหมือนเป็นห้องปิดอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
มันเป็นห้องปิด
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
แล้วไหมล่ะ ชิบหายแล้วออกไงอ่ะ
มันขับได้มันขับได้มันขับได้
นี่แหละเผลอๆขับเข้ามาเฮียรวดดักดักทางออกก็จบละ
อุ้ยมันมีเข้ามาอีกเพื่อน จะพูดว่าดูตีนกูก็ไม่ได้เฮ้ยเหนียวประตู
อุ้ย
เชี่ยอะไรวะ เอ้าไอ้เหี้ยออกมาเจอออกมาเจอออกมาเจอใครก็ไม่รู้ออกมาเจอใครก็ไม่รู้
ผมเจอทางที่ไปคอกหมูแล้วพี่คีระ
กูว่าเอามอไซค์มานั่งขับในนี้ก็ว้าวุ่นอยู่เหมือนกันนะเคสอะ
ปวดหัวว่ะไอ้เหี้ย มาทำไมวะ
อ่ะกูบอกเลยมีอ่ะมีงานทิ้งศพแล้วว่ามีงานเอ๋ออะกูว่ามีคนโดนทิ้งศพในนี้แน่เชื่อกูปะ
ผมกลับมาผมพี่อยู่ไหนละ
มึงเชื่อกูป่ะเนี่ยมีคนทิ้งศพในนี้แน่เลย
กูมีวิ่งอุ้มในนี้ยังได้เลย
รอก่อนพี่แบ๊กรอก่อนพี่แบ๊กบทพัง
ที่นี่มันทางอะไรวะ
แบ๊กรอก่อนไม่อยากอยู่คนเดียว
พี่แบ๊กนี่นี่นี่พี่แบ๊กตามผมมาพี่แบ๊กตรงนี้มันมีไปทางคอกหมูอ่ะ
พี่ใครชนกูวะ
ทางตันไม่เหรอ
ไหนล่ะครับเพราะคนเก่งอ่ะ
เดี๋ยวนะก็ตรงยาว
พี่แบ๊กรอผมก่อน
อ่ะตรงยาวไปคอกหมูเลย
เนี่ยข้อหมู
เฮ้ยจริงว่ะเอ้ยทางตรงทางทางตรงเลยว่ะเฮ้ยได้ว่ะ
ไปไม่ได้พี่นะมา
พี่แบ๊กไหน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 พี่แบ๊กไหน
ทำไมทำไมลัมโบพี่
เข้าอุโมงค์มาเลี้ยวซ้ายก็เจอแล้ว
ตรงยาวไหมตรงยาวสุดเลยปะ
ใช่มันตรงยาวสุดเลยแล้วก็
อ๋อเออเออพวกพวกมึงใคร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 อยากขับง่ายๆปิดเงาขับอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะขวาปะนี่ปะนี่ปะ
แม็กตันว่ะแม็ก
ยี่ที่เดิม
เฮ้ย
กลับไปรับมันดิ
ไอ้เมื่อกี้ประตูที่เราออกไปอ่ะที่เราวิ่งลงไปไอ้ที่นั่นคือข้อ
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ ขวาร้ายซ้ายดี
มาเดี๋ยวเราเจอกันหน้าประตูนะ
ซ้ายทางเดิมนี่หว่าไอ้เหี้ยกูจำ
หน้าประตู
ที่เข้าเมื่อกี้ได้ปะประตูทางเข้าตอนแรกได้ปะ
ได้ได้จำได้เดี๋ยวไป
ใช่ป่ะ
เนี่ยพี่อยู่ไหน
ทางเดิมปะ
ไม่ใช่นี่ใคร
กำลังไป
กูเจอสามห้าหลงทาง
ทำได้หลงเนอะกูมาทางเดิม
แรกเลย
ไอ้เหี้ยโอมามึงปล่อยอะไรของมึงวะ
คิระนี่คิระ
ไหน
อ่ะพี่ดำดิลำโบป่ะพี่แบ๊ก
ยี่สิบไปคิมดิ
คิมกูกำลังไปเกม
ผมดูทางออกแล้ว
ซ้ายป่ะ
ล้าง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 
ทางเขาวง
นี่นี่นี่ทางมันอยู่
ไหนอ่ะไหนไหน
ไหนวะไอ้เหี้ยคิม
เฮ้ยโอ้โหแล้วดูดิ
เฮ้ยโบ
เฮ้ยแล้วผมนึกทางให้
อย่าร้องไห้
อะไรอันนี้มัน
มานี่มานี่ทางนี้
ไม่มันไม่ใช่ข้อหมูไม่หรอ
ทางนี้ใช่ข้อหมูพี่ตามผมมาเนี่ย
ไหนอ่ะ
เฮ้ยออกมาเงียบดิ
อ่าไหนไหนมึงขับไปดิมึงขับไปดิ
โอมาคือจะเป็นบอสแมปให้ได้เลยใช่ป่ะโอมา
เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้
ไปไหนต่อ เอา
เอาไหนอะ
ตรงตรงยาวอ่ะตรงยาว
โอ้ย
เฮ้ยไอ้ใช่ป่ะวิ่งใช่ป่ะทำไม
โอ้ย
เฮ้ยใช่ใช่ใช่กูกูจำทางได้แล้วตอนนั้นที่ไอ้เหี้ยรักเข้ามา
วู้เจอแล้ว รถถังเตี้ยเต็มไปหมด
จะไม่เจอเลยเฮ้ยกูยังอยู่ในนี้อยู่เลย
เออเออเออตรงยาวว่าเฮ้ยเหี้ยแค่อยู่ตรงนี้
ไอ้คิมไอ้คิมมารับพี่
เจอแล้วเว้ย
เว้ย
ไอ้คิมมารับพี่หน่อยคิม
หลงหลงพี่ก็หลงได้
กูบอกเลยมีคนโดนทิ้งในนี้แน่กูบอกเลย
มาเกิดไม่รับแต่ผมรู้แล้วผมรู้ทางแล้ว
ไอ้คิมมารับพี่หน่อยคิม
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกูจำไม่ได้
คิม
เอ็ม เค ขอจดนะ เอ็ม เค ขอจดลายดีจัดเอ้ยเหรอขอมีใครมีอันนี้ปะ มีใครมีกล่องปะ
ที่เจอกันตรงข้างหน้านะเจอกันตรงข้างหน้าเลย
เจออยู่ไหน
มีกล่องบ้านรถเราอะ
ข้างหน้าตอนตอนเข้าตอนแรกเลยนะ
หกสองศูนย์หกสองศูนย์ กูว่ามีงานปวดหัวใครอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยผมลืมทางว่ะ ตัดซ้ายหรือขวาวะไอ้เหี้ยขวาแล้วกัน
ขึ้นข้างหลังให้แล้วเหรอ
พี่เลอร์ปะ
เฮ้ย
พี่เลอร์
เออเออเออ
ขับมาขับมาขับมา เหี้ยเมื่อกี้ผมมาจากทางไหนวะ นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีห้องแม่งเหมือนบ้านเลยแบบทางเข้าทางเดียว
เห็นละ
ห้องโคตรใหญ่
ไปโอมาอย่างเก่งอ่ะรู้ทางซ่อนศพอย่างโหด
พี่ผมโม
ไปไหนป้าผมรถไปให้ป้า
ไปหาเปลี่ยนเป็นไฟสีขาวนะไม่ใช่
ดูแลดูแล
สีแดงไม่มองไม่ได้เลย
คิมไปไหนคิม ไอ้คิมไปไหน
ตามมาดิ
ทางตัน
เวลาตามมา มาตามที่
ทางตันไอ้ควายมึงพากูมา
เมื่อกี้เลี้ยวเลี้ยวขวาหน้าเมื่อกี้เลี้ยวขวาหน้าเมื่อกี้
ขวาหน้าไหน
ขวาก่อนขวา
นี่นี่นี่ตามผมมาตามผมมา
เออเนี่ยแหละในขวานี่นี่ขวานี่แหละ
อ่าเลี้ยวนี้นะ
เออเออทางนี้เออทางนี้
ว่ายังไงก็มีคนโดนต้อนศพอันนี้
ขวาหรือซ้าย
พี่จอดตรงนี้
แบบว่าเอาเอาไปห่อเอาไปห่อมาทิ้งไว้หนึ่งเคสอะ
เฮ้ยอะไร
ซ่อนศพ
ซ่อนศพได้ที่ผมจะมาบอก
เจออะไรแช่เจออะไรแช่ใหม่
รู้ว่าอยู่ใช่อยู่อยู่ซอมบี้
ทิ้งตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยยืนยืนตรงนี้
มามาเก็บไว้โอมาเก็บไว้อย่าบอกใคร
เฮ้ยไม่บอกคนในแก๊งเลยนะไม่บอกคนในแก๊งนะ
บอกเลยมาบ่อย
อย่าบอกคนในแก๊งนะอย่าบอกคนในแก๊ง
เนี่ยเดี๋ยว
หายจุดแอบศพร้อยเออร้อย
ไม่ได้
อ่าถ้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 าสมมติว่าถ้าสมมติว่ามึงฉลาดคือถ้าสมมติว่ามีตอนที่จะเล่นจริงๆมึงเอามาเอาไว้ตรงนี้ ไม่ต้องเอาออกสื่อก็ได้
ไม่บอกใครอ่ะรู้แค่สองแค่นี้เอามาไม่ต้องบอกใคร
เจอแล้วเจอแล้ว
ถ้าปิดไฟไม่อยู่ได้
เออไม่ไม่ต้องบอกใครหรอกเวลาอุ้มอ่ะเดี๋ยวไม่มีใครช่วยมึงอ่ะ
โอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
มันช่วยยากเลยตรงเนี้ยใครมาช่วยน่าจะหลงอ่ะ
ไอ้คิมมันกลับมาที่เดิมไม่ใช่เหรอวะ
มึงนำอยู่พี่
มึงพากูไปสิเหี้ยมึงเป็นคนนำมึงรู้อะ
เออว่าหลงจริงว่ะพวกมึงออกมาเจอกูเลย
ไอ้เหี้ยบันเทิงกันชิบหายเลยเหี้ย
เฮ้ยพี่ลาพี่ลาไม่ได้พี่ลากูอยู่ปะ
โกอยู่ดิเฮียลงไปไล่กูดิกูได้ไหมโก
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
ไอ้คิมมึงพากูไปดี
เฮ้ยไม่ใช่ทาง
ไปด้วยไปด้วย
ทางนี้
ๆทางนึง
แต่แต่แต่คืนคืนนี้กูกูจบแล้วนะเหนียว
ปะวะ
อะไรนะ
คืนนี้กูจบแล้วนะ ออกทางไหน
พูดเลยนะ
กูบอกว่าคืนนี้กูจบละ
ใช่เหรอ
กูจะรู้ไหมล่ะกูก็มาตาม
นี่นี่ขวาขวานี่นี่นี่
ซ้ายขวาอะไรซ้าย
อันนี้คือพี่จะไปไหนกันเนี่ย
ลองไหม
พี่ขอเอาบวกออก
นี่ไปไหนวะ
เที่ยงคืน
ไปไหนหรอ
กูว่าขวา
อ่าขวาอ่าขวา
ขวาตัน
อุ้ย
ไม่ตันไม่ตันมันมีทางซ้าย
อ๋อห้องที่เราขับเข้ามาเนี่ย
ผมเจอทางลับผม
ไม่ใช่แต่มันมีอีกห้องไงอุ้ย
เดินไปเลยนี่ลงลงลงรถมา
เข้าไม่ได้
คนละห้องนะละอันนี้คนละ
คนละห้องคนละห้องคนละห้อง
อุ้ยออกมาทางที่พี่เลิกพี่เลิก
ไหนไหน
สัตว์มาแต่ตัวรถไม่มาเด็มาทำไมอ่ะกลับไปที่เดิมเหรอไอ้เหี้ยมาทำไมอ่ะไปหาทางออกกูเลยจำลาย
คืนนี้เราต้องพกถุงห่อหน่อยวะรถตีกูอะในนี้ต้องบันเทิงกันหน่อยอะ
ไอ้ตรงมาตรงนี้ตรงมาตรงนี้ใช่ปะ
คิมคิมรอก่อนคิม
อะไรพี่จำไม่ได้เหรอผมจำได้มาเดี๋ยวพาไปพี่อยู่ตรงไหน
เข้ามาเลยจะอ้วก
เอาศพไปแอบอะ
อ๋อ
อะไรนะเนี่ย
นั่นแหละ
ลายซ่อนในกำแพงอะ
ห้ามห้ามบอกใครนะบอก
ลายซ่อนลายเยอะอยู่นะ
แบบขับแล้วมันทะลุกำแพงอะกูว่ามันมีจุดแอบอยู่นะ
มึงจะเอายัน
ไม่เป็นบั๊กเหรอวะพี่เหนียว
มึงจะเอายันทะลุกำแพงเลยเนี่ยบ้าไปเปล่า
ไอโอมาเหมือนรู้รู้เยอะนะเนี่ย
รู้จริงอันนี้เออร้อยเลยพี่ถ้ามาอยู่ตรงเนี้ยยังไงก็เออตำรวจไม่รู้แน่นอนเรา
กูขอรอดูตอนมึงได้อุ้มนะไอพวกไอพวกบอกเออเราเออร้อยเนี่ยกูขอดูรายชื่อมันนะมีใครบ้างอะจุดเออร้อยพวกมึงอะ
มีพี่เลเลอร์โอมา
ปรับคนละล้านอะปรับคนละล้านอะถ้าเกม
เชียน
ไม่เออร้อย
หมู่เชียน
เดี๋ยวสิกูกูไม่ได้เอ่ยชื่อนะกูไม่ได้เอ่ยชื่อนะ
พูดจากปากว่าเออร้อยผมพูดแค่ว่ามันซ่อนศพ
ไม่ไม่ไม่กูจดไว้แล้วโอมากิมจิคนละเอ็มได้อุ้มไม่เอ๋ยไอ้สัตว์
ขอบครับขอบครับขอบครับไอ้คิมมึงพากูไปหาทางออก
แต่ผมไม่ได้พูดนะ
งั้นเราเลือกที่จะไม่
พี่จะเอาหลักฐานไหม
ไม่เราก็เลือกที่ไม่อุ้มไง
ไอ้คิมมึงหาทางออก
ไฟไฟเอ็มไม่มี วี อาร์ กูไม่ดู
พี่ละมาจากไหนอะพี่ละ
นรกดิเฮียหลงทางมา
ไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยละมึงคิดสภาพดิถ้าแบบสิบยี่สิบแก๊งมาอุ้มมันในเนี้ยโอ้โหว่ามันเถิง
เมื่อกี้มันมัน
เฮ้ยลมหน่อยพี่
กูว่างานไล่เคสคืนนี้มีงานทำไมกูกลับมาที่เดิมวะ
ไม่เมื่อกี้นี่มันมันมีมันมีรู
พี่เลิก
ไม่พี่ถอยหลังไม่ได้พี่ถอยหลังพี่ละถอยหลังกลับไป
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วกูไม่เคยกลับหลัง
กลับหลัง
ไม่ไม่ไม่ละมึงคิดดูดิสมมุติถ้าแม่งดักใช่ไหม
ว่าทางนี้ก็น่าสนใจนะเว้ย
ก็จอดรถออกประตูให้เพื่อนมารับไอ้ทางอุโมงค์ประตูเล็กได้อยู่นะ
อีกวะนี่ประตูไหนอีกวะเหนียว
วิเฮียไม่รู้หรอกว่ายังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโคตรกว้างไอ้เหนียวห้องเฮียอะไรวะ
เอ้ยนี่ห้องใหม่ปะเนี่ย
อุ้ยเหนียวโอ้ยเหนียว
แต่ห้องนี้ป่ะที่ผมบอกพี่มันเอาขับรถเข้ามาได้พี่ห้องเนี้ย ห้องนี้ขับรถเข้ามาข้างในได้
ไอ้คิมพี่กีฬามาแล้วตรงเนี้ยกูว่า
ใช่หรอ
ไอ้ละลายโมไซค์ต้องมาว่ะกูบอกเลยในเนี้ยลายโมไซค์ว่ะ
มาแล้วไปดีกว่า
ผมเนี่ยประตูมันเข้าได้พี่ห้องเนี่ยที่ผมบอกพี่อะ
อ๋อประตูมันมาตรงนี้นี่หว่า
โอ้ยไอ้ละนี่
มันประตูใหญ่ได้
ไอ้ละนี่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 ในนี้นี่นี่
เราเหมือนเราเหมือนชี้ชี้ทางให้มันอะคืนเนี้ย
เออ
คืนนี้เราว่าต้องมีคนโดนอะไรอย่างเงี้ย แล้วรถกูกลับทางไหนวะรถกูอะ
เออออกไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
พาพี่ไปหาทางออกได้ไหมให้คิมมันพาไม่ไปสักทีเนี่ย
ไหนพี่คิมอยู่ไหน
มามาจุดเริ่มต้นเลยมาจุดเริ่มต้นเลย
จุดที่อยู่กันเมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่จุดเริ่มต้นเลย
เข้าประตูอะ
เออเราชี้
ประตูประตูไหนพี่ประตู
ประตูทางที่เราเข้ามา
เอ้ยพี่ตรงยาวป่ะพี่เลอตรงยาวซ้ายป่ะ
พี่จะออกไปไหนอ่ะ
พี่จะออกไปคอกหมู
ใครขับวะ
อ๋อกำลังไป
น้องแม็ก
พาพี่ไปหน่อยมาจุดเริ่มต้นก่อน
กำลังไปจุดเริ่มต้นพี่
จะอ้วกไหวคิม
ผมถึงแล้ว
โอมาดีวะ
อันนี้พี่ป่ะ
ไหนไหนใช่
คืนนี้คืนนี้มันเคมีอะไรอุ้มใหม่มึงเราดูเลย
ไอ้คิมไอ้คิมไอ้เหี้ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย โอ้ย
อยู่ใกล้ๆเว้ย
พากูอ้อมมาไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เสียงท่อโคตรเล้าอ่ะอยู่ในเนี้ย
เอาเหอะเอาเหอะ
ง่ายง่ายจะเลย
มามาขอครับหน่อยมันมีที่หนึ่ง